ไม่ยังก่อนยังก่อน
หาเงิน
ฮะ
ผู้ยินคนของ โอ้ยโอ้ที่กัน
หลวงปู่อิน เพิ่นไปอยู่จังหวัดเลย ปีนี้ป๋าวัดป่ากุง ผู้ใดผู้เป็นเจ้าอาละวาดจังหวัดนี้ อยู่วัดป่ากุง โอ้ คุณถาวร คุณถาวรเป็นเจ้าอารวาสแท่น หลวงปู่เจ้าอาวาสเพิ่นไปแล้ว ก่อนที่ไปเพิ่นก็มาแวะนี่นะ มาแวะทำบุญ50,000หลวงพ่ออิน หลวงพ่ออินเท่าเนี่ยหลวงพ่ออินวัดป่ากุง มาแวะทำบุญต่อยอด ผ่าป่าเมื่อนั้น 50,000ต่อยอดให้เด้อ50,000เท่านั้น เมื่อนี้ บ่ได้โยน้ำมาสวดมนต์มันก็เลยไป จำพรรษา ธรรมโหฬารจังหวัดเลย เมืองเลยมันย่ำหนาวหนาวแต่เด็ หนาวที่สุด ในประเทศไทย ไปอยู่ปีนั้นหนาวจนต้นกล้วย ต้นกล้วยเหี่ยวเหลียงเออเลย ป้านั่นเป็นหนาวคักหนาวแน่ ไปอยู่ไสคือบ่เห็นจังเสียซุ่มนี่
ผมครับปู่อยู่เรื่องครับ
ฮะ
อยู่เรื่องครับ เรื่องนกท่าครับผม
โอ้คือไปอยู่พุ่นนั่น
โดนแล้วครับปู่เกือบ2 ปีแล้วครับ
ที่ เฮ็ดงานอยู่พุ่น
ครับผม
สาวว่าดีเลย นี่เรียน นายธีรยุทธ์นางชนิกาศรีมงคล นายธีรยุทธ์ นาง ยังก่อน ทะชานิกาบ่ ศรีมงคล 1,000 บาท แม่นบ่ สาธุทำบุญวันแม่ วันแม่วันแม่ ผู้ใดมีแม่ก็ทำบุญให้แม่เพิ่นตายก็ให้เพิ่น ได้รับส่วนบุญคันเพิ่นยั่ง แห้งได้หลาย บ่ได้อุทิศยากคันยั่ง เพียงแต่บอกว่าทำบุญให้แม่เด้อว่า เพิ่นก็ได้บุญแล้ว ทำบุญหนีโควิด ยินบอกคุณนาย ทำบุญหนีโควิดได้ไปเอาโควิดมากก็ยังว่าแก่มากเสมอ เป็นคนมายังกระดอกกระดัด
มื้อนี้ก็ มื้อวันศุกร์นี่ก็ค่อยเอ็กซเรย์อยู่ประมาณ
จะคนแล้ว
มื้อวันศุกร์นี่นัด30มื้อนี้ก็หลาย
เมื่อวานเท่าไรก่อน
วันจันทร์หรือของวันจันทร์นะ มื้อวาน22ประมาณเดี๋ยวนะ ประมาณ16คน
หน่อยลงอยู่เนาะ เมื่อหมอแต้มแล้วมาที่แรกกันเบ้ยว่าซั่น หลายก็หลายโพดเป็นร้อยๆ เมื่อรุ่นมา60 70 50เมื่อนี้เมื่อวานเนี่ย30บ่ได้ก่อน
ประมาณนั้นล่ะ
ก็ลดลงไปเรื่อยเนาะ อันนี้มันพวกติดเชื้อดอก พวกติดเชื้อ ก็รักษากันไป ผู้ใดมีบุญมันก็เชื้อมันก็สิออกหนี คันบุญบ่มีมันก็สิกินคนไปเรื่อยๆ คันบุญหลายบุญก็ขับเชื้อออก ครั้งพุทธกาลก็มีโรคอันนี้เพิ่นเอิ้นว่าโรคห่า โรคห่านี่สิเป็นกับคนที่บ่มีวัดมีว่าบ่มีพุทโธธัมโมสังโฆนะ
ขึ้นไม่ปู
บ่มีศีลบ่มีธรรมเลยบอกง่ายๆนะ ผู้มีศีลมีธรรมก็สิบ่เป็นนะ ถึงเป็นกันหน่อย กับบ่เป็น สมัยพุทธกาลนี่ก็ พระพุทธเจ้ามีพระชนม์อยู่ โรคอันนี้ก็มีเด้ เรียกว่าได้เอิ้นโรคห่ามาแต่พุ่น สมัยพระพุทธเจ้า อยู่ เพิ่นก็มีบุญพระพุทธเจ้าบุญหลาย เพิ่นก็เมตตา โรคห่าเนี่ยมันเกี่ยวกับผีกับสางนำ ของบ่มีโต ผีเจ้าของเฮ็ดขึ้นเอาเองนะมนุษย์สเปโตมนุษย์ก็คือเปรต มันจะก็กินเจ้าของเนาะ มนุษย์สะเนรยโคกับมนุษย์ก็คือสัตว์นรก มันหลายหลายมันก็ ออกอาละวาด อยู่ในคนนี่แหละหังบ่ท่านได้ตายละหังเป็น ในคน แผ่ไปใส่คนที่ อยู่ในภพเกี่ยวคุ้มเกี่ยวกัน ดังนั้นหมู่เฮาผู้มีอัตมีธรรมมีบุญมีกุศล มีศีลมีธรรมมันก็ว่าใครเป็นหรอกมันบ่เป็นหยัง ก็บ่ได้ยินข่าวว่าพระเป็นเด้ มีกับผู้เฒ่าเพิ่นก็เป็นไปอย่างนั้นตามภาษาเพิ่น มันก็เป็นโรคธรรมดานี่ล่ะ โรคหวัด โรคไข้หวัด ครอบครัว นางละอองศรี อุทิศส่วนบุญให้ นางทีวิชัยศรี และ นายทอง วิชัยศรี 1,000 บาท อ่านชื่อเขาย่องโมจักยังไม่ใช่
อีพร
นางละอองศรี
อีพร
คือพ่อนวะ โอ้ท่านวะ ก็บ่เอิ้นว่าอีพ่อน <laughs> มันเปลี่ยนไหมเดี๋ยวอย่างนี้
ชื่อเพิ่นละอองศรีชื่อเพิ่นอีหลี
ที่ ชื่อเขามันอะไรที่
ชื่อเข้าโรงเรียน ชื่อเข้าโรงเรียน
ที่ โอ้ ของผู้ใดน้อเนี่ย1,000บ่บอกชื่อ สาธุเอาเด้อ มารับเอาเด้อส่วนบุญส่วนกุศล ลูกเต้า อยู่ทางหลังเลยยังคือทอดแม่อยู่ ยังคือทอดพ่อ คือทอดแม่ มีความเกี่ยวข้องผูกพัน มันเป็นสายเลือด พ่อกับแม่หักสายเลือดบ่เหือดแห้ง หักจนตายตายแล้วเขาเกิดน้ำลูกไปเขาซับประกอบ <laughs> สมผืนว่า
ย่างย่างมันต้องสูงแม่ขาเนี่ยมันโค้งออกเรียบ โค้งออกโค้งออก
ผ้าป่า แม่วัน ก็วันแม่ <laughs> โอ้ยมันอ่านคำหลัง ผ้าป่าวันแม่วันที่12 สค 64รวมปัจจัย 3,600 บาท 605 บาทสิ แม่นว่าสังขา
ก็แล้วผมลืม
เอ้า กัตัวหนังสือเจ้าว่าอย่างไร
แม่นอยู่ผมก็ลืม
โอ้ย 3,605 บาท เอาเขียนใส่กันหรอ ที่ ซุ้มนี่บ่ซุ้มอ่านนี่บ่
ครับ ซุ่ม มากก่อนบ่ได้ร่วมกันอยู่
1,000 2,000 3,000
โอ้เปิดเบาๆเนี่ยจะเป็นงงอยู่
มาให้แม่
เออ คุณโยมไม่เหมือนครับ ยัง
โอ้ย 4,000 4,000เราก็ได้
ที่
3,000 เจ้าเขียนผิดเดี
แล้วบัดนับเอาแต่ซุ่มอยู่ใน
โอ้นับได้เงินเดีแสดงว่าเขาเจ้าเขียนเกินกัน
1,000อยู่ในตู้
โอ้ที่โอ้ยมันก็แม่นแล้ว 4,000 น่ะตัวเท่าขาเขียน เจ้าเขียนบ่เบิด
ก็เห็นซ้ำนั่นก็เขียนซ้ำนั่น
เออโจกมากกันของเจ้า
บ่จบแล้วเอาอยู่ในตู้
โอ้ย ไปจกอยู่ในตู้มากเลย ว่าจกอยู่ในถุงมันไปจกอยู่ในตู้ก็ว่าโอ้ย อันนี้ขาเนี่ย วันแม่วันพ่อ ผู้ใดก็มีแม่ผู้ใดก็มีพ่อทุกคน ความเกี่ยวข้องผูกพัน เพิ่นเอิ้นสันสายเลือดว่าซั่น ผู้ใดมีลูกก็ให้เขาวัดเขาว่า ให้มันสมกับเพิ่น เลี้ยงมาผ้าใหญ่ กินเลือดกินหนองกิน ของเพิ่นมาสู่แนวโลด ให้เบิดสู่แนวพ่อกับแม่ มีคุณอเนกอนันต์ไปแล้ว บ่มีไผสิมีคุณ มากมายกายกองคือพ่อคือแม่ เลี้ยงลูกผู้หนึ่งชั่วสิใหญ่ ใหญ่มาแล้วบ่มีคุณชั่วคือหมานี่ก็มี บ่รู้จักหยัง บ่รู้จักวัดบ่รู้จักว่าบ่รู้จักบุญจักบาปบ่รู้จักพ่อแม่พี่น้อง โอ้ยขี้ข้านคนเฮานั่น มนุษย์พวกนี้ว่ามนุษย์สะดิรัจฉานโน มนุษย์สะเปโต มนุษย์คือเปรตมนุษย์คือสัตว์เดรัจฉาน มนุษย์บ่มีวัดมนุษย์บ่มีศีลมีธรรม มีศีลธรรมก็นำทุกข์ออก พระเพิ่นจึงว่าศีลให้ความสุขศีลให้โภคทรัพย์ศีลให้ความพ้นทุกข์กัน ว่ามันธรรมดาเนี่ยมันเป็นของดีของสูง ใครก็สิได้ยินตัวสีเลนะสุขติงยันติก็นั่นแหละพระพุทธเจ้าเพิ่นสอน ท่านทั้งหลายสิมีความสุขก็เพราะมีศีล สีเลนะโภคสัมปทา ท่านทั้งหลายเป็นผู้มีโภคทรัพย์สมบัติก็เพราะมีศีล ท่านบ่มี ศีลมีธรรมเฮาก็บ่มี บุญมีวาสนาบ่มีเงินมีทองโภคทรัพย์สมบัติบริโภค อันนี้เพิ่นยังว่ามันเป็นบุญได้มาเกิดนำมาตั้งแต่เก่า ก็มาเฮ็ดต่อทำต่อ แล้วแล้วแม่นบ่นี่เบิดแล้วบัดนี้ เบิดแล้วก็สิให้พร อ้าวเชิญรับพร ยะถาวาริวหาปุลาปาลิปุเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจฉตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนรโสยถามณิโชติระโส ยถา วัจจันตุสัพพะโรโค วินัสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขี คายุโกภวะอภิวาทนาสิ เรสเน จังมุทธาปัจจายโน จ ตารโอ ธรรมาวัฏันติอายุวันโน สุขัง ปา ลังชยันเสติตายนางลา สุขังภารังสิริอายุจวันโน จัมโภ คังวุติยยสวันสัตวัตสาจาอายุจะชีวันสิทธิภวันตุเตภวะตุสัพพมังภารังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธา นุภาเวนัสทะโส ทิภวันตุเตภวะตุสัพพมัง รักขันตุสัพพเทวตาสัพ มา นุภาเวนัสทะโส ทิภวันตุเตภวะตุสัพพมัง รักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุ ภาเวนัสทะโสติ ภาวันตุเต เป็นสุขเป็นสุขหายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยคำควรยืน หมื่นปี สาธุเอา อย่างนั้นมันสิหลายจัง ขนมเป็น